ก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องจ้ากินน้ำกันจ้าโอ้นี่คือไดโครงไก่น้ำนี่บักพริกผักคือเก่าจ้าพี่น้องมาจากกินน้ำกันจ้า
ใจกันเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องฟองไฟสุขุสุขคนจ้ามาขอกระถิบอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ
ครับผม
มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้กินข้าว
กินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวเตี๋ยว <laughs> เอาปอกปอกพี่น้องเจ้าเก่า
อันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหนักเด้อเมื่อคืนนี่มื้อนี้เก็บของเบิดแล้ว
จ้า
บ่มีแนวเฮ็ดกินแล้วครับ
จ้า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินจ้ะ
ครับผมก็เลยอืม
พวกอ้ายเพิ่นก็กินพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีมันมองอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น
ใส่แรงงานครับช่วงช่วงนี้
มามาพี่น้องจ้ากินน้ำพริกพี่น้อง
น้ำบ่อาบ
พริก
อิหยัง
คุณยายฝากมาให้
เอาเหรอ
ก็ส่วนเสียส่วนเสียเนี่ยแหละครับ
อะไร เอาว่าหวัดดีพี่น้องแม่
ครับผม สวัสดีพี่น้อง
ต้องบ่ หูจักพี่หลอกพี่น้องเทีเดียวนี่
สวัสดีจ้า
มาเฮ็ดเวียกติ
คุณยายบอกไม่กินข้าว
นี่หยัง
คุณยายข้างบ้านฝากมาให้ออกไปให้คุณแม่อาหารเสริม
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยพี่น้องเพิ่นใจดีใจดีเลยที่เก่งใจเพิ่น อันเจ้าของบ้านจ้ะเพิ่นอยู่ข้างบ้านเพิ่นเอาฝากมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อคุณยายว่าโอ้ยคือส่งเห็นอยู่ในทีวีซั่นคุณยายว่า
ขอบคุณครับคุณยาย ติ มันรับตาฝาดบ่
อืมแซ่บ
คนผู้บักใหญ่จั่งใดเข้าทีวีหลม
พริกพริกผักอีพีก็มีเด้อมาเอาเด้อ อืมแม่แม่
ผู้ละสองถ้วยพุ่นติเดี๋ยวนี้อู้ยกินคุ้มค่าคักเนาะ
หิว ทีมงานหิวข้าวจ้ะ
ได้เบิ่งเฮ็ดงานคนแหลดๆนี่
อืม
แบบมาเพื่อกินอีกเนาะ
อืม
ตะเกียบเป็นเสี้ยน อะไรลูก โอ้อยากกินผัก มามาครับหยิบเอาเลย
อืม อืม สถานที่มันบ่มีพี่น้อง ก็เลยแยกหมองนั่งกินตามจ้างกันเนาะ
บ่ถือกันปานใดครับกับช่าง
อืม
ม้างของออกแล้ว จักสิประกอบได้บ่ได้ช่างก็ได้
อืมอืม อืม
เอามือมือ
คือข้าวทั่วพี่น้องกระบอง
ไปไปส้ม
หกหกพี่น้อง คนหลังที่งานพี่น้องจ้า
สวัสดีเด้อ
มามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หุ่นผู้หนึ่ง
เป็นไดส้มตำอยู่ไสก่อส้มตำน่ะ
อยู่ไกลคำ
นี่แหละพี่น้องผู้เอาปลาแดกที่ไปตำขายดีหลายตำไอ้ส้มตำออนไลน์เป็นบ่
กุชินาไลครับกุชินาไล เมื่อนี้ ตำอะไรครับ
ส้มตำออนไลน์นี่ป๊อบมานั่งกินนี่ ผู้นี้หาหมองลงบ่พอพี่น้อง
อืม
เอานี่ซ่อน
ครับบ่ร่วมไป มื้อนี้ก็สิอ่อนอวยจักหน่อยพี่น้อง ตามธรรมชาติแล้วเนาะ
ตอนแรกเฮงมาสิบ่ได้ถ่ายยันพี่น้องมันคล้องคือฮอดพี่น้อง
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ่ายเลย ไหนบ่ล่ะ โถดเด้อจ้าโถดเด้อ
มาครับพี่น้องมามา นี่แหละเอาบุญบ้านเฮา
อืมพริกไปสองเม็ด แสบปากเลย
เป็นไง
คนนมเลยนะ
กะปิกะมีเด้ เส้นมาม่ากับเส้นเล็กผสมกันโอ้เป็นหยังแซ่บ
อืมหอม
<laughs>
คือสดแห้งจ้ะ พี่น้องตื่น
อืม
เสียงฝน
เฮ้ยต้องหัน
โอ้ยคือมิดแท้
กินได้เด้อผัก
สงสัยจะหิวข้าว
อืม มาหิวได้บ่ายสองแล้วพี่น้อง
อืม
จำได้ว่ามีข้าวกีอยู่ในนี่
อืม
แต่ว่าหันเวฟอยู่ได้พี่น้อง ว่าแข็งหมดแล้วโอ้ข้าวกีเพิ่นเอาข้าวกีมาฝาก
อุ้ย อุ้ยนี่คือถ้วยใหญ่กว่าหมู่
แข้งเบิ้ลเหรอ
หมายถึง
เอากี้นี่แหละ
<laughs> ป้าพี่น้อง
ป๊าด
ยายอยากไอพี่น้องเฮ้ย
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งไง
อุ้ย
หวยอ่อน <laughs> มามาสามห่อ สามก่อน
กินข้าวเดียวแล้วฮอดมื้อพี่น้อง
เออสาธุเด้อมื้อแลงไผอยากกินหยังข่อยบ่สิให้บ่ซื้อให้กินเลย เพิ่นเพิ่นเว้าผู้เดียวดอกว่า
บอกข้าวกว่าแน่นะ
อืม
ยืนเอาเด้อว่าทีหลัง <laughs> ไม่เก้าอี้เลย
วงเทิงพุ่น
แต่
เอออยู่ตั้งเรื่องไปเอาไป
เอาลงมา
เนื้อเสีย
เอาลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้วบ่
เอามันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ไปเอาไปอยู่ในห้องนอนล่ะ
อืม โอ้ยวุ่นวายแน่เด้อพี่น้องจ้า อืม
อืม บ่ได้ปิดประตูเรือนก็บ่
เลย
เสียงหมาพี่น้อง
มาบอกกับยาย ปิดประตูก่อน
มาเอาเอาผักก็ลูกมามาอ่ะอ่ะ เอาแอร์มันห่อนติแอร์ป่ะพี่
บ่ฮ้อน ต้องกินข้าว
มึงไปดูเสียงบอกเลย
เปิดประตูไว้เมื่อกี้นี้ เปิดประตูซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแอร์มันออก
ตรงนี้จะเปิดหน้าต่างเกิดไหลออกตรงนี้เบิด
อืม
มันแอร์
นี่ยังก็มีตีนพร้อมถ้วยนี่
อืม
เว้ย
แอร์มันขึ้นชั้นสองบ่ได้มันบ่มีขา
เอา
อืมก่อน
โอ้ย ส่วนสดแซ่บก็มีเนาะ
อืม
บาดปากด้วยนั่นน่ะ
ยังว่าเนี่ย
อืม ส่วนอยู่นี่ก็มีเด้
จังซั่นล่ะมันคือจังกรรมกร
โอ้ย
สู่กับแม่
เช็ดส่งรวยๆก็ได้แล้วมันเดี๋ยวมันมายาก
นี่เดี๋ยวรถนี่
โอ้ใส่บักพริกไปสามหน่วยก็ต้องแสบท้องอันนี้ยังยังยังปลากะปิได้อีพอ
บ่
เงินจบสูงซื้อตัวนี้
อู้อืดว่ะ
อ๋อ
ถ้ากรีบอกเราใช้น้ำอีก
นี่น้ำอยู่ข้าง
หน้าเป็นแพ็คอยู่
น้ำซุป
ก็ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาหีบปกติ
อ๋อ
ถ้าว่าเราจะได้เรื่อยๆเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวพิกัดเท่าใดสั่นก็ว่า
อืม
จักบาทละหาหกหน่อย
พันหนึ่ง
ทั้งหมดอ่ะ
พันหนึ่ง
สี่ร้อยสี่สิบ
ไม่แพง
แต่ว่าบ่ทอน
อืม
อืม
อืมมันเข่าห้อง
เขาให้มาหนึ่งอยู่
โอ้ตื่นสวยอ่ะ
มันเราอยู่กับเราบ่กินของ
ปั้นเข่าใช้น้ำพี่น้อง
ยังดูทอง
บู
กูจะพูดจังยัง
โอ้
โอ้หวานเถอะวะ
เพชรบ่ แซ่บท้องบ่เนี่ย
กาวิดฟันคักๆ แล้วใส่บักพริกของเขาแล้วไง
พริกเผาเหรอ
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
อืม จัง แล้วเรานั่งปวดก่อนดีวะ
เอามาให้มัน
เอ้า ลูกตี ถ้าคุณเพิ่นเขียนในกันว่าบ่บอกกันเลย
ก็เลยอยากให้ได้ พี่แค่เดา
แมน เพชรบ่
เผ็ดเนาะ เผ็ดอีเละจับท้องเลย
เป็นที่เราสูงของเรา
เผ็ดอันนี้
โอ้คือสมแท้
พวกนี้เราส่วนคุย
มื้อหนึ่ง
อาจจะบอกตักใจตักใจอยู่
ว่าฮ้อน
สมกับสมกับสมวิตามินดอก
อืม
ให้พี่น้องส่วนกินข้าวห่วมผ้า กินปลาห่วมเหล้า อืมปลาจังได๋สิห่วมเหล้า
มาลากจับจ้า
อืม โอ้โห
ว่าพี่น้อง
ไอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ยฮ้อน
โอ้ย บางหันอาบน้ำผัดจะตัว
เปลี่ยน
เบรผัดเท้านี่แหละ
เป็นหยัง
จำไม่ได้ว่าขึ้นเนี่ย
ไปตัวบ่ได้ผ่านข้าว
เอาก็เอาอันนี้ผาดดิ
อืม
เอาอันนี้เป็นห้าว
โอ้ คักเนาะ
ไงไร
จำได้อยู่แต่ว่าบ่คิดว่าอ้ายสิเว้าเนาะ แขนเศร้าแล้วบ่
ฮะ
แขน
อ๋อ ใส่น้ำตาลหน่อยเดี๋ยวก็หวานว่ะ ได้ยินเสียงผักว่าได้
อืม
โอชิ
คลิปนี้ผมมีหยังหลายพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังแล้วล่ะ อดบ่ได้ อืมไม่หยังล่ะทั้งนั้น
ไห้ อยากเมื่อบาน
โอ้ใส่กระมาหอดเลยอยากกลับบ้านเราเว้ย
อืม
เพชรบักวิก
ขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับการติดตาม
เนี่ย
จ้ะ
ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะครับเด้อ มื้อนี้ก็แล้วอ่อนอวดแหน่จังหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อคืนบ่ได้หนักดอกครับแต่ว่าเฮามั่งของมั่งหยังคือจัง บอกไปต้นคลิปนั่นล่ะ
ของร้อยหักเนาะ
อืมเอาหลายอยู่เลย
หักแพงเด้อพี่น้อง
หักแพงเด้อ
โอ้
โอเค หยังล่ะบ่หันเนี่ย น้องเห็นหยังมุมบ่ อยู่มุมซ้ายตัวเนี่ย
ยัง
หยังบ่กูมุมกูมุมอยู่หัน
งะงะ
อ๋อกินพี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ย แซ่บๆพวกเจ้าหน่อยพี่น้อง
อืม
จ้ะ
เหี้ยก๋วยเตี๋ยวตัวหัน
มี โอ้ใส่เพียอืม มีเจียว
โอ้แซ่บปะ
อืม เอาล่ะพี่น้องไปไหมไอ้วด
ครับคลิปนี้ก็ขอจะไว้ที่นี้นะครับพี่น้องข้างในก็ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ที่เก่านะครับพี่น้องกดกระดิ่งสั่นละครั้งนั้นครับ
อืม อืม
จะได้ประพลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้พวกเรากับทีมงานขอไว้สำนี้ก็แล้วกันเด้อครับพี่น้องครับ ราตรีสวัสดิ์ครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยอกยอกยอก
เออ